สวัสดีค่ะแฟนเพจฮานอยคิดเล่นๆเป็นแนวทางนะคะ วันนี้ก็ยังได้แค่วิ่งนะคะแอดยังเจาะให้ไม่ถูกเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ขออีกวันหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะมาลองสูตรที่มัน ตัวเลขในตารางรวยลดลงนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาลองดูอีกวันหนึ่งนะคะถ้ายังไม่เข้าถ้ายังไม่แม่นนะคะ เราก็ต้องดูไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปอะไรนะคะ เดี๋ยวเราดูไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะตัวเด่นของแอดนะคะตัวเด่นวิ่งรูดของแอดนะคะ สำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ ฮานอยวันที่ 20 เดือนเมษายนนะคะสำหรับตัวเด่นวิ่งรูดของแอดในวันพรุ่งนี้นะคะ3กับ1นะคะสำหรับวันพรุ่งนี้3อยู่ตรงนี้นะคะส่วน1อยู่ตรงนี้ของตารางนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูอีกสักวันหนึ่งนะคะสูตรนี้นะคะ ว่าจะเดินดีไหมนะคะแต่ที่ผ่านๆมาไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะ เจาะให้ไม่ตรงเหมือนกับสูตรแรกนะคะเดี๋ยวเรามาลองดูอีกสักวันหนึ่งนะคะลองมาใช้สูตรนี้ดูอีกสักวันหนึ่ง สำหรับชุดที่แอดจะจับให้ในวันพรุ่งนี้นะคะ3 1 3 4 3 5 3 6นะคะ ส่วนอีกชุดหนึ่ง1 4เดี๋ยวนะคะ1 4 1 6 1 5 1 9นะคะ อันนี้คือ8ชุด8ชุดของ ตารางรวยของแอดนะคะ ตารางรวยของแอดตามสูตรของแอดนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูสูตรนี้อีกสักวันหนึ่งนะคะว่าจะเดินดีไหมนะคะ แต่สูตรเก่าของแอดค่อนข้างจะแม่นกว่า เดี๋ยวเราลองมาลองดูอีกสักวันหนึ่งนะคะว่าสูตรนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะลองดูไปก่อนก็ได้นะคะเผื่อมัน เฮงเฮงปังปังหรือว่าเดินดีๆเราค่อย มาดูกันใหม่อีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาลองดูสูตรนี้อีกสักวันหนึ่งนะคะ สำหรับวันพรุ่งนี้นะคะเราลองดูไปก่อนนะคะลองดูไปก่อนอย่าเพิ่งไปอะไรนะคะ สำหรับฮานอยพิเศษ ปกติ VIP นะคะ ปกติตัวเด่นเป็นรูปของแอดจะไม่ค่อยพลาดนะคะ วิ่งนี่คือมานะคะมาแค่วิ่งหน่วยเดียวนะคะแต่ไม่ปักหลักหน่วย10ไม่ได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูของวันพรุ่งนี้กันอีกสักวันหนึ่งนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะลองดู ลองลุ้นเบาๆนะคะลองลุ้นเบาๆดูไปก่อนนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดติดตามแอดนะคะจะได้ไม่พลาดตัวเลขเด็ดๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ